ทีนี้นักเรียนมาดู Ex8 เพิ่ม step อีกนิดนึงค่ะ อันนี้เป็น sin ของ arc cos root 3 sin ของ arc cos root 3ส่วน2เพิ่ม step นิดนึง ก็คือ arc cos เนี่ยก็คือนักเรียนมองว่ามันเป็นมุมมุมหนึ่งนะคะ สมมุติว่าพี่บอกว่าให้เป็น arc cos เนี่ย arc cos root 3ส่วน2เนี่ยก็คือมุมมุมหนึ่งเป็นมุมทีต้าละกัน แสดงว่า cos ของมุมทีต้านั้นเนี่ย เท่ากับ root 3ส่วน2จริงไหมคะ คือ arc cos theta arc cos root 3ส่วน2เนี่ย เท่ากับมุมมุมหนึ่งอ่ะแสดงว่า cos ของมุมมุมนั้นเนี่ยเท่ากับ root 3ส่วน2นะคะ เรามาหาทีต้ากันว่าทีต้าเป็นเท่าไหร่ที่ทำให้ค่า cos เป็น root 3ส่วน2เท่าไหร่คะ แล้วก็ต้องอยู่ในช่วงที่กำหนดด้วยนะ ช่วงที่กำหนดก็คือช่วงของปิด0ไปยังปิดพายอะค่ะ แล้วก็ cos ทีต้าเนี่ยเป็น root 3ส่วน2ด้วย เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ทีต้านั้นคือพายส่วน6ใช่ไหมใช่ไหม ก็คือ cos ของพายส่วน6เนี่ยมันเท่ากับ root 3ส่วน2นะคะ แสดงว่าไอ้เจ้า arc cos root 3ส่วน2ของเราอะค่ะ มันก็คือพายส่วน6อุ้ย ก็คือพายส่วน6ใช่ไหมคะ ดังนั้นนี่ อันนี้คือพายส่วน6เจ้านี่คือพายส่วน6นะคะ ดังนั้นมันคือการหาไซน์พายส่วน6ไซน์พายส่วน6เท่าไหร่คะ1ส่วน2นะพายส่วน6ก็คือ30องศา1ส่วน2ค่ะ ข้อที่2นะคะ Ex8 ข้อ2 cos ของ2 arc cos 1ส่วน3มันมี2อยู่ข้างหน้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเล่นคะ arc cos 1ส่วน3ก็คือมันก็คือมุมเนาะ พี่ก็ให้ไอ้เจ้า arc cos 1ส่วน3เนี่ย สมมุติมันเป็นมุมมุมหนึ่งเหมือนเดิม สมมติเป็นมุมทีต้าของเรานะคะทีต้าเท่ากับ arc cos 1ส่วน3นะคะ แสดงว่า cos ทีต้าเนี่ยเท่ากับ1ส่วน3จริงไหม เพราะว่าทีต้าคือมุมที่ทำให้ค่า cos มีค่าเป็น1ส่วน3ที่ทำให้ค่า cos มีค่าเป็น1ส่วน3นะคะ cos ทีต้าเท่ากับ1ส่วน3แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะต้องอยู่ในขอบเขตที่กำหนดก็คือทีต้าเนี่ยจะต้องมีค่าตั้งแต่0ไปจนถึงพายโอเคไหมคะ โอเคไหม ทีนี้เนี่ยสิ่งที่โจทย์ถาม เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันนิดนึงนักเรียน ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าเราอะให้ค่า arc cos 1ส่วน3อะโอ้ยเราให้ค่าตัวเนี้ยเรากำหนดว่ามันคือทีต้าใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือ cos ของ2ทีต้าใช่ไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือ cos ของ2ทีตาเพราะว่าเราให้ตัวนี้เป็นทีตา สิ่งที่โจทย์ถามคือ cos 2ทีตาตอนเนี้ยเรารู้ cos ทีตาละ เราอะรู้ cos ทีตาแล้วเราอยากจะได้ cos 2ทีตา เรารู้ cos ทีตาอยากจะได้ cos 2ทีตาก็แทนด้วยสูตรของอะไรคะ2 cos กำลัง2ทีตาลบ1 2นะคะแล้วก็1ส่วน3กำลัง2ลบ1นะคะเป็น1ส่วน9 2ส่วน9ลบ1ก็ได้ลบ7ส่วน9เป็นคำตอบสุดท้าย ข้อที่3ค่ะ เขาให้หา cos ของ arc sin ลบ1ส่วน3นะคะก็เราก็ทำในลักษณะเดิมนะคะคือตัวเนี้ยคือมุมนะคะพี่ก็สมมติว่าเจ้านี่คือทีตานะคะ พี่ก็ให้ arc sin ลบ1ส่วน3เท่ากับทีตาทีนี้ก็คือแปลว่า sin ทีตาของเราเนี่ย เท่ากับลบ1ส่วน3ใช่ไหมคะโดยที่ ช่วงของทีตาอยู่ในช่วงไหนก็อยู่ในช่วงนี้ปิดลบพายส่วน2ไปยังปิดพายส่วน2นะคะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยเราได้ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการมันก็คือ cos ของทีตาใช่ไหม ทีนี้เรามี sin ทีตานะเราก็มาวาดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่คือมุมทีตาของเรา ข้ามฉากนะคะ1ส่วน3ข้ามฉาก แต่ว่าที่มันติดลบเนี่ย แสดงว่าทีตาของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงของ ควอดรันที่4ใช่ไหมคะเพราะว่าทำให้ได้ค่าไซน์ติดลบ นะคะทีนี้พอควอดรันที่4แล้วเนี่ยเราก็จะต้องคิดค่า cos ในควอดรันที่4แต่ปรากฏว่า cos ในควอดรันที่4เนี่ยเป็นบวกอยู่แล้วเราก็สบายไปนะคะดังนั้นเราหา cos ได้เลย cos คือชิดฉากนะคะเราก็หาด้านนี้ออกมา ด้านนี้ออกมาเท่าไหร่นะคะนักเรียนใช้พีทาโกรัส3กำลัง2เท่ากับ1กำลัง2บวกกับ x กำลัง2โอเคไหม ตัวนี้ก็คือ2รูท2ออกมานะคะคือด้านนี้ ฉะนั้น cos ทีตานะคะชิดฉากก็คือ2รูท2ส่วนด้วย3ค่ะเป็นคำตอบนี่ ข้อที่4นะคะ แสดงว่าไซน์ของ arctan x เนี่ยเท่ากับ x ส่วน root 1บวก x กำลัง2นะคะอันดับแรกเราก็ arctan คือมุมเนาะเราให้ arctan x เนี่ยเท่ากับ theta เท่ากับมุม theta แสดงว่า tan ของ theta ของเราก็คือ x ถูกต้องไหมคะ arctan x เท่ากับ theta แสดงว่า tan theta เนี่ยเท่ากับ x โดยที่อย่าลืมว่ามันจะต้องอยู่ในช่วงของ arctan ก็คือลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2ตรงนี้อยู่ในระหว่างช่วงนี้ โอเคไหมทีนี้นะคะเราก็มาวาดรูปกัน เราก็มาวาดรูปสามเหลี่ยมกันอย่างนี้ออกมานะคะ tan x เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น x นะคะก็คือ x ส่วน1นะคือข้ามชิดเสร็จแล้วเราใช้พีทาโกรัสในการหาด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้นะคะเอารูทของ x กำลัง2บวก1กำลัง2นะคะก็ได้ออกมาเป็นรูท x กำลัง2บวก1ทำให้ได้ด้านนี้ออกมา นะคะแล้วก็เราสังเกตได้ว่า tan theta ของเราเนี่ยเป็น x เป็น x แสดงว่า มันจะต้องอยู่ใน quadrant ที่ เป็น x เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ quadrant ที่ 4 แสดงว่าโอเคมันจะต้องอยู่ใน quadrant ที่ 1 นะคะ แล้วมันก็เลยได้ค่าออกมาเป็นบวกนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือ sin ของ arc tan x ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม sin arc tan x ก็คือ เนื่องจากว่าเราให้ arc tan x เป็น theta เนาะก็คือ sin theta นะคะ ดังนั้น sin theta ของเรานะคะ ข้ามฉากนะคะ ก็เป็นบวกปกติเป็นข้าม x หารด้วย root ของ x กำลัง2บวก1นั่นเอง ข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนหา sin ของ arc tan ลบ1ส่วน2นะ นักเรียนก็อันดับแรกเราสมมุติไอ้เจ้ามุม arc tan ลบ1ส่วน2เนี่ย ให้มันเป็นมุม theta เนาะ theta เท่ากับ arc tan ลบ1ส่วน2นะคะ แสดงว่า tan theta ก็คือเท่ากับลบ1ส่วน2ถูกต้องไหม theta คือมุมที่ทำให้ค่า tan มีค่าเป็นลบ1ส่วน2นะคะ tan theta เท่ากับลบ1ส่วน2การที่ได้ค่าออกมาเป็นลบ แสดงว่านี่ แสดงว่าอยู่ quadrant ไหนนี่ เนื่องจากว่ามันจะต้องอยู่ในช่วงนี้ ลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2ใช่ไหมคะ นี่คือช่วงของ theta แต่ว่าได้ค่า tan ออกมาติดลบเนี่ยแสดงว่าอยู่ quadrant ที่ 4 โอเคนะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอยู่ quadrant 4อ่ะ ทีนี้เราก็มาวาดสามเหลี่ยมกัน นี่คือมุม theta tan คือ1ส่วน2นะคะ ข้ามชิด เราเอามาใส่เฉพาะตัวเลขนะ ไม่ได้เอาเครื่องหมายมาใส่ ข้ามชิดนะคะ นักเรียนก็ อันนี้ก็จะเป็น root ของ2กำลัง2บวก1กำลัง2ก็เป็น root 5นะคะ โอเค ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ย คือ sin ของ arc tan ลบ1ส่วน2นั่นก็คือ sin ของ theta ใช่ไหมคะ sin theta ข้ามฉากถูกไหมคะ แต่ว่าระวังตรงไหนรู้ไหม ระวังตรงนี้ค่ะ quadrant 4นะคะ quadrant ที่4 sin ต้องเป็นลบดังนั้นเราเติมลบด้วยนะคะ ดังนั้นนี่คือคำตอบสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ cos ของ arc sin ลบ root 3ส่วน2นะ ก็คือแสดงว่า theta ของเราเนี่ยเท่ากับอะไร arc sin ลบ root 3ส่วน2แสดงว่า sin theta ของเราเนี่ยก็เท่ากับลบ root 3ส่วน2อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาวาดสามเหลี่ยมของเรา โดยที่มีมุมนี้เป็น theta แล้วค่าไซน์ของมันเนี่ยนะคะ ข้ามฉากนะ แล้วนักเรียนก็ใช้พีทาโกรัสหาตัวนี้นะคะ เอา 2 ยกกำลัง2ได้ 4 ลบกับ root 3ยกกำลัง2เป็น 3 ได้ 1 นะคะหรือนักเรียนก็จำได้เป็น1 root 3 2 ถ้าจำได้ก็ดีเนาะ ทีนี้เราก็ได้ค่าครบละ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ยมันก็คือ cos ของอะไรเอ่ย cos theta ถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่โจทย์ถามหาคือ cos theta นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องเช็ค quadrant ด้วยนะ การที่ไซน์ติดลบเนี่ยค่ะ การที่ไซน์ติดลบนะคะ โดยที่ทีต้าเนี่ยอยู่ในช่วงนี้ แปลว่าอยู่ใน quadrant ที่ 4 ถูกไหมคะ quadrant ที่ 4 โอเค cos เป็นบวกนะคะ ก็เราสามารถตอบบวกได้เลย ชิดฉากก็คือ1ส่วน2นะคะ ดังนั้นเป็นบวก1ส่วน2ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ เขาถามหาไซน์ของ arc sin ลบ1ส่วน2นะ สังเกตว่าอันนี้เป็นไซน์อันนี้เป็น arc sin นะ อยู่ติดกันแบบนี้นะคะจำที่พี่เคยสอนได้ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นไซน์ของ arc sin x เนี่ย มันจะเท่ากับอะไรเลยคะ เท่ากับ x เลยนะคะ โดยที่ x ของเราเนี่ย มีค่าตั้งแต่ลบ1ถึง1นะคะ ดังนั้นเจ้าตัวนี้เราก็สามารถตอบเลยนะคะ มีค่าเป็นลบ1ส่วน2ค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ tan ของ arc sin 1ส่วน3นะคะ มีค่าเท่าไหร่ ก็เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้คือทีตาของเราใช่ไหม โดยที่ทีตาเนี่ยจะต้องมีค่าอยู่ในช่วงตามนี้นะคะ แล้วการที่ sin ทีตาออกมาเป็นบวก1ส่วน3เนี่ย ก็แสดงว่ามันจะต้องอยู่ใน quadrant ที่ 1 เนาะ โอเค อยู่ใน quadrant ที่ 1 นะคะ ทีนี้เราก็มาหากัน โจทย์เนี่ยอยากจะได้อะไรเอ่ย โจทย์อยากจะได้ tan ทีตาถูกไหม โจทย์เนี่ยอยากจะได้ tan ทีตาเราก็หาโดยการวาดสามเหลี่ยมขึ้นมา นี่คือมุมทีตาของเรา เราทราบว่า sin ทีตาคือ1ส่วน3ถูกไหมคะ นะ339ลบ1นะคะ เป็น root 8ใส่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยค่าของ tan ทีตาข้ามชิดนะคะ ก็คือ1ส่วน root 8นะคะ อยู่ใน quadrant ที่ 1 อยู่แล้ว ก็ตอบได้เลย ข้อที่ 9 นะคะ tan ของ arc tan 1ส่วน2ก็สบายมากๆนะคะ ที่เรารู้กันแล้วว่า tan ของ arc tan เนี่ย tan ของ arc tan x เนี่ยมันก็คือ x เลยนะคะ โดยที่ x เป็นจำนวนจริงนะ ดังนั้นข้อนี้นะคะตอบ1ส่วน2สบายๆ ต่อมาข้อที่ 10 นะคะ cos ของ arc sin 2 root 5ส่วนด้วย 5 โอเค เราก็คือตัวนี้นะคะ คือทีตาของเราใช่ไหม นี่คือทีตาของเรา โดยที่ sin ทีตาเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วงนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นบวกนะคะ sin ทีตาเท่ากับ2 root 5ส่วน 5 เป็นบวกแสดงว่าอยู่ quadrant 1อยู่ Q1 นะคะ โน้ตเอาไว้เนี่ยอยู่ Q1 นะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาวาดรูปกัน คือโจทย์ถามหา cos ทีตานะ อันนี้โจทย์ถามหา cos ทีตาเราอยากจะได้ cos ทีตาเรามาวาดรูปกัน นี่คือมุมทีตานะคะ sin ทีตาเนี่ยเป็น2 root 5ส่วนด้วย 5 นะคะ นักเรียนใช้พีทาโกรัสในการหาตัวนี้นะคะ5กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2บวกกับ2 root 5ยกกำลัง2นะคะ ก็คืออันนี้เป็น 25 อันนี้เป็น 20 นะคะ ดังนั้น x กำลัง2เท่ากับ 5 นะคะ ก็ตัวนี้ใส่เป็น root 5 แสดงว่าค่า cos ทีตาของเราเนี่ยชิดฉากใช่ไหมคะ root 5ส่วนด้วย 5 นะคะ ก็อยู่ quadrant ที่ 1 อยู่แล้ว เราก็ให้ค่าเป็นบวกได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนอาจจะอยากจะตัดไหมอะไรยังไงก็ สมมุติว่า choice นะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ คือ 5 เนี่ยมันคือ root 5คูณกัน 2 ครั้งเนาะ เราอาจจะแปลงเป็น 1 ส่วน root 5ก็ได้มีค่าเท่ากันนะคะ ก็ตอบได้ 2 แบบเนาะ ข้อ 10 นะคะ เขาให้หา cos ของ arc sin root 2ส่วน3นะคะ เจ้านี้ก็คือ theta ของเราเนาะ ก็คือแสดงว่า sin theta เนี่ยเท่ากับ root 2ส่วน3ถูกต้องไหม sin theta เป็น root 2ส่วน3 sin theta เป็นบวก sin theta เป็นบวกเนี่ย ก็คือจะต้องอยู่ quadrant 1เนาะ โอเค เราก็โน้ตไว้ก่อนเลยว่า โอเค theta เนี่ย quadrant ที่ 1 นะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันก็คือ cos theta ใช่ไหม สิ่งที่โจทย์ถามคือ cos theta เรามาวาดรูปกัน ถ้านี่เป็นมุม theta sin theta เท่ากับเท่าไหร่นะ root 2ส่วน3 root 2ส่วน3ข้ามฉากแบบนี้นะคะได้หาด้านนี้ 3 3 9ลบ2เป็น root 7ได้ด้านนี้ออกมาเป็น root 7นะคะ เราอยากจะได้ cos theta นะ ดังนั้นก็คือชิดฉากนะคะ ดังนั้นเราตอบ root 7ส่วน3อยู่ใน quadrant ที่ 1 อยู่แล้ว เราก็ตอบได้เลย sec ของ arc sin 2 root 5ส่วน5นะคะ ตัวนี้คือ theta ของเรา นะ ด้วยความที่เหมือนเดิมเนี่ย ก็คือ sin theta ก็คือ2 root 5ส่วน5แล้วก็เหมือนเดิมที่ค่าของ sin theta เนี่ยเป็นบวก ก็คืออยู่ quadrant ที่ 1 นะคะ อยู่ quadrant ที่ 1 อยู่ Q1 ฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรเอ่ย คือ sec theta ใช่ไหม คือสิ่งที่โจทย์ถามหา sec theta เหมือนเดิมเลยค่ะ เรามาวาดรูปกัน cos คือชิดฉากนะคะ sec ก็คือฉากชิด เราต้องมาหาฉากชิด แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องวาดข้ามฉากก่อนนะคะ ข้ามฉากคือ2 root 5ส่วน5นะคะ แล้วเราก็ใช้พีทาโกรัสในการหาด้านนี้ ออกมาคิดสิ5กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2นะคะ บวกกับ2 root 5ยกกำลัง2นะคะ อันนี้เป็น25 อันนี้เป็นบวกสิ 20 นะคะ ดังนั้นตัวนี้ของเราได้ออกมาเป็น root 5นะคะ ดังนั้น sec อย่างที่บอกcos เป็นชิดฉาก sec เป็นฉากชิดนะคะ ก็เป็น 5 ส่วนด้วย root 5นะคะ ดังนั้น 5 ส่วนด้วย root 5นะคะ หรือถ้าใครอยากจะเอา root 5คูณทั้งเศษและส่วนเพื่อจัดรูปนะคะ เผื่อบางทีสมมติมันไม่มี choice คำตอบอย่างเงี้ยนะ ก็คูณออกมา รูท5คูณรูท5ได้ 5 นะคะ ตอนนี้ก็ตัดกันไป สุดท้ายนะคะ เราก็ตอบเป็นรูท5ค่ะ ข้อ 12 นะคะ ตัวนี้คือทีตาของเรา นะ เราต้องการถามหาไซน์ทีตานะ โจทย์ถามหาไซน์ทีตาแต่ว่าเรามี arc tan ลบ3เท่ากับทีตาก็คือแสดงว่าเรามี tan ทีตาเท่ากับลบ3 tan ทีตาเท่ากับลบ3ค่ะ การที่ tan ติดลบ แสดงว่าต้องอยู่ quadrant ที่ 4 เนาะ จากในช่วงนี้ tan ทีตานะคะติดลบ แสดงว่าทีตาเนี่ยเป็น quadrant ที่ 4 เราก็ mark รอไว้ เราก็มาวาดรูปกัน นี่คือสามเหลี่ยม นี่คือทีตา tan ทีตาเป็นลบ3ข้ามชิดนะคะ 3 1 เราก็หาด้านนี้จากพีทาโกรัสเรียบร้อย ดังนั้นไซน์ทีตาของเรานะคะ โดยที่อยู่ใน quadrant ที่ 4 นะไซน์ติดลบอ่ะใส่ลบก่อนเลย ข้ามฉากก็คือ 3 ส่วนรูท10 นั่นเองค่ะ ข้อ 13 นะคะ เป็นตัวนี้ tan arc sin cos พายส่วน 6 นะคะ มาเป็นพืชเลย นักเรียนตัวเนี้ย cos พายส่วน 6 คือเท่าไหร่ cos 30 องศานะคะ รูท3ส่วน 2 แสดงว่าโจทย์เนี่ยต้องการหา tan ของ arc sin รูท3ส่วน 2 ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เราก็กลับมาทำสูตรปกติได้แล้วเนาะ ตัวนี้คือทีตาของเรานะคะ ซึ่งไซน์ทีตาของเราคือเท่าไหร่ รูท3ส่วน2นะคะ ไซน์ทีตาเป็นบวกรูท3ส่วน2เนี่ย แสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่ 1 นะ โอเค ทีตาเราอยู่ใน quadrant ที่ 1 ทีนี้เราก็มาวาดภาพเลย โจทย์เนี่ยต้องการถามหา tan ทีตาเนาะ โอเค เราก็มาวาด นี่คือสามเหลี่ยม นี่คือทีตาไซน์ทีตาเป็นเท่าไหร่นะคะ รูท3ส่วน2รูท3ส่วน2นะคะ นักเรียนใช้พีทาโกรัสค่ะ 2 2 4 ลบ3ได้ 1อ่ะ ทีนี้แสดงว่า tan ทีตาอยู่ใน quadrant ที่ 1 นะคะ เป็นบวกแน่นอน ข้ามชิดนะคะ เราก็ตอบเป็นรูท3ค่ะ